สารคดีแมว
อันมันมีเขียนไว้ทางใต้อยู่เด้ นอนแล้ว
แมวกับกระทิง วัวกระทิง แมวกับวัวกระทิง แมวสู้วัว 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 กำลังสารคดีแมวสู้วัวอยู่ แมวสู้วัว
จักบาทนะครับ
ไหนคะ One, two, three, six, 60 บาท ก่อน 60, 67, 65 บาท 65 65 ถ่ายไม่ได้เลยเนาะ
อันนี้ห่อละ 5 บาท
ครับผม
ไม่เอาไว้บ้านบ่
เอาแบ่งไว้เล็กน้อย 65 บาท ฝากช่องแม่น้อยน้ำแข็งหน่อยเด้อ
<laughs> ครับ
กดติดตามให้หน่อยเด้อ ยูทูบน้อยมี น้อยเพิ่งหัดเล่น หัดเล่นยูทูบ อันนี้จากถุงใส่ขนมเร รอเอเร โอเคจ้ะ ไปแล้ว ปิวจ้า เอาไปไหนล่ะ ไอ้แมวสู้กระทิง
100
ค่ะ
20
ครับผม
นี่ถุงครับ เอาบ่ต้องมาใส่ถุงอะไรครับ
ครับผม แมว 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 ตูเรียกแมวน้อย ไม่ได้เรียกแมวใหญ่ ตูเรียก small cat ไม่ได้เรียก big cat small cat
บ่ได้กิน
เอาไปไหนล่ะ แมว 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 ไม่มาจ้อย ไม่อยู่จ้อย แมว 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 ไปไหนแล้ว โอ้ หลบกล้องแล้ว
ลืมเลยว่าสิมาเอา
นี่ไง แมวกินไข่ เจอตัวแล้ว ไอ้จ่อย ไอ้จ่อยมาแอบทำอะไรตรงนี้
ครับผม 25 บาท
ครับผม ไอ้จ่อย ไอ้บักจ่อย ไอ้บักจ่อย บักจ่อยตาโล่ มึงเฮ็ดหยังกับไข่ตูฮะ จ่อยตาโล่ มึงเฮ็ดหยังกับไข่ตู มันสิแตกได้หั่น ลงมา หั่น บอกให้ลงมา บักจ่อยตาโล่ เอา เอา มึงสิไปไส บักจ่อยตาโล่ มึงสิไปไส มึงสิไปไส มึงว่ากูสิไปไส บักจ่อยตาโล่ เจ้าว่าข้อยสิไปไส ตูสิฮู้จักนำมึงติ บักจ่อย บักจ่อยตาโล่ บักจ่อยกับบักจ่อยตาโล่ ย่องย่อง ย่องย่อง ตาโล่ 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 อิสตาโล ตาโล่ อิสตาโล ตาโล่ อิสตาโล โอ้ย พู้น ตัวหนึ่งอยู่ถนนพู้น แม่เพิ่นนั่งเล่นอยู่ถนนพู้น อู้ พู้น แม่เพิ่นนั่งเล่นอยู่ถนนพู้น ลูกเพิ่นน่ะ ย่างย่องย่อง อย่าปาก ห้ามเว้า ห้ามเว้า ถ่ายหนังอยู่ ห้ามเว้า ถ่ายหนังอยู่ ห้ามเว้า ห้ามเว้า ห้ามเว้าดัง เออ ห้ามเว้าดัง อย่าปาก อย่าปาก ถ่ายหนังอยู่ เอา ไปไสล่ะ เอา สู้กระทิงอีกแล้ว อ่าน มาหากัน มาเอิ้นเอาแต่ลูก อีอันนี้ มาเอิ้นเอาแต่ลูก ลูกกำลังเล่นอยู่ อุ้ย กำลังทำสารคดีอยู่ แมวสู้กระทิงอยู่ พาลูกไปนอนแล้ว มันบ่ทันได้ดึก มันยังบ่ดึก จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน เคสแมว ไปแล้ว บอกแล้วบ่ฟัง กำลังถ่ายทอดสด แมวสู้กระทิง
กาแฟนะครับ สองกับ
กาแฟสองกับ
กับละ
กดไลค์ให้แน่เด้อ ช่องยายน้อย แม่น้อยน้ำแข็ง
ครับ
ครับผม ครับผม จุดสตาร์ท